ยายหนอนล่วงหน้าลงไปก่อนแล้ว
สูงครับพี่น้อง แต่ละชั้นสูง ขอบคุณ เอฟ ซี ของมหายศพาเที่ยวครับ ตอนนี้กำลังจะลง กำลังจะลงเขาครับพี่น้อง เขาที่ภูบ่อบิด อำเภอเมืองจังหวัดเลย ได้บรรยากาศครับพี่น้อง ได้บรรยากาศธรรมชาติสวยงาม โอ้ย บันได บันไดไกลสุดโพ้น ตาม ก็จะขึ้นได้อะ ไปน้ำกันครับ อันนี้ อันนี้ถ้ำลอด ถ้ำลอด ถ้ำลอด เล็กนิดเดียว <coughs> ได้บรรยากาศ โอ้ย คน คนเล็กๆ เดี๋ยวบรรยากาศ ไป เอาบรรยากาศเย็นๆมาฝากพี่ฝากน้องครับ ที่ภูบ่อบิด อำเภอเมืองจังหวัดเลย ครับ คนทยอยขึ้นทยอยลง คนขึ้นคนลง โอ้ย อุด ตำเป็นตำ บรรยากาศครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ลงบันได ลงเขานำกันนะครับ โอ้ย ได้บรรยากาศ ได้บรรยากาศนี่นะ
बहुत
มีนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วย ครับ สูงครับพี่น้อง โอ้ย ไกลสุดโพ้น ไกลไกล อ่ะ เบิ่งการ ขึ้นการลงธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้าง กว่าจะลงได้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ตะอกก็เลยแบบเป็นที่เลี้ยงของ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ไลน์นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ